ก็สวัสดีนะครับผม สวัสดีทุกท่านครับผม สวัสดีทุกท่าน ที่ชื่นชอบในนกเขาใหญ่ทุกๆท่านครับ ช่วงนี้ผมก็ติดธุระนิดนึงนะครับ ผมไม่ได้ออกฝึกซ้อมนกเลย นะครับ ก็ ใกล้จะเข้าสู่เทศกาลปีใหม่ ก็เลย ยุ่งๆหน่อยนะครับผม ก่อนอื่นก็ขอเป็นกำลังใจนะครับผมให้กับพี่น้องชาว ภาคใต้นะครับผม ผมดูข่าวเมื่อเช้าก็เห็น น้ำท่วมนะครับผม หลายพื้นที่เลยหลายจังหวัดเลยนะครับผม ในโซนของภาคใต้นะครับ ก็เป็นกำลังใจให้ครับ เดี๋ยววิกฤตมันก็จะผ่านไปครับผม วันนี้ผมก็จะพาทุกท่านมาติดตามดูอาการของสิงห์คะนองนะครับผม มาดูการอัปเดตของสิงห์คะนอง นกที่ทุกท่านเห็นอยู่ในนี้ ตัวนี้ชื่อเจ้ายอดเสน่ห์นะครับผมเป็นนกต่อดินตัวนั้นคือเจ้าพรีเมียมนะครับ เจ้าพรีเมียม ส่วนนุ่นเป็น เจ้าตะไคร้หอมนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูอาการของสิงห์คะนองกันครับผมทุกท่าน สิงห์คะนองอยู่นี่นะครับ ยังอยู่ดีนะครับ อ่าเพิ่งเห็นผม <laughs> ก็ยังอยู่ครับผม แต่ ก็ยังไม่ขันครับ เพราะว่า ตอนนี้แผลของเขาน่ะ เริ่มแห้งเริ่มยุบแล้วนะครับผมแผล นะครับ ผมไล่ให้เขามาชัดๆนะครับ แต่ยังไม่แข็งแรงครับผมข้าวปลาก็กินยังไม่ค่อยได้ เยอะผมต้องช่วยป้อนนะครับผมสำหรับสิงห์คะนอง อีกยาวครับผมรักษากันยาวๆ ก็รอให้แผลแห้งอย่างเดียวครับผมตอนนี้รู้สึกจะลงมาปากนิดนึงนะครับ ปากเขาจะ ไม่ชิดนะครับ มันลามไปเรื่อยครับผม ถือว่าหนัก ก็ถือว่าหนักที่สุดเลยนะครับสำหรับ อาการเป็นสิว ที่ผมเคยเจอมานะครับผม อ่ะมาดูฝั่งนี้กันครับ นี่นะครับก็ แห้งแล้วนะครับเป็น คล้ายๆกำลังจะจับตกเกล็ดนะครับผม กำลังจะตกเกล็ดก็เริ่มแห้งแล้วล่ะ ก็ยังมีชีวิตอยู่นะครับผมวันหนึ่ง ผมเห็นเขาคอตกเลยนะครับเหมือนไม่กินข้าวนะผมต้องป้อนอาหารนะฮะ สำหรับสิงห์คะนองก็เป็นห่วงครับผม ก็ขอบพระคุณทุกท่าน เอฟ ซี แฟนคลับทุกคนนะครับผมก็ที่คอยโทรมาถามมาไถ่มาบอกมากล่าว มาให้คำแนะนำนะครับผมก็ขอบพระคุณมากๆครับผม ก็ยังอยู่ดีครับผมก็คงอีกนานกว่าจะได้เห็นผลงานช่วงนี้ก็คงจะเอานกใหม่ออกฝึกกันก่อนนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นเจ้าจักรทิพย์ หรือเจ้าพรีเมียม และเจ้าตะไคร้หอมนะครับผมเจ้าจักรทิพย์นี่หลิวตันนะครับผม เจ้าพรีเมียมนี่เสียงเล็ก หองหองดังๆเล็กๆนะครับเล็กๆนะครับ ส่วนเจ้าตะไคร้หอมนี่ก็ ขันยนต์สองกุกคูอ่างหกคำนะครับผมก็เสียงแหบแหบเรียกช้าๆครับผม อ่ะกลับมาที่สิงห์คะนองอาการของสิงห์คะนองกันต่อครับผม ก็เอามารับแดดตอนเช้าครับอืม ก็ยังไม่ตายนะครับ <laughs> ก็ ก็ยังอยู่ดีนะครับผม แต่ก็ต้องรักษากันยาวๆก็รอจนกว่าแผลจะแห้ง ไม่รู้ว่าตานะครับผม ตาเขาจะ อ่า เสียหรือเปล่านะครับผมก็ไม่แน่ใจนะแต่ว่าตาปิดไปนานมากแล้วครับผม สองอาทิตย์สามอาทิตย์แล้วนะฮะ ตาก็ปิดไป นะนี่เลยเห็นกันชัดๆครับผมทีนี้ อ่ะ นะครับ นี่หันหน้ามา <laughs> มีงอนเลยนะครับผมสิงห์คะนองเออ นะ ก็ประมาณนี้ครับผมอาการก็ยังไม่ดีขึ้น แต่ก็ไม่ได้ทรุดลง แผลตรงที่เป็นจุดเริ่มต้น ก็เริ่มแห้งนะครับ แผลเป็นจุดที่เริ่มต้นก็เริ่มแห้งนะครับผมด้านซ้ายของเขานะครับผม ด้านนี้นะฮะ ก็เอามารับแดดอุ่นๆครับนี่ ก็เริ่มแห้งเริ่มจะจับเกล็ดนะครับผม ก็ คงอีกนานอยู่ครับผมกว่าจะได้ กว่าจะได้เห็นผลงานนะครับผม กว่าเขาจะคืนสภาพเดิมมาก็กว่าจะคึกอีกทีหนึ่ง แต่ถ้าแผลหายก็คงไม่นานหรอกครับผมสิงห์คะนองเป็นนกจิตใจดีครับ สมัยก่อนเมื่อก่อนมีหลุดพะเนียดไปผมตามเอานะครับผม ตามต่อไม่ได้ครับผมสู้นกป่าไม่ได้ทีนี้ ผมไปแทงกาวเอานะครับ ตั้งแต่ผมเข้ามา YouTube ใหม่ๆนะครับผมประมาณ สามสี่ปีที่แล้วนะครับผมตอนก่อนก่อนหน้าที่ผมจะเข้ามาที่ YouTube นะครับ ทำหลุดไปครั้งหนึ่งนะครับผม หลุดพะเนียดเปิดผ้าออกเป็นพะเนียดเปิดข้างนะฮะ ก็หลุดไป พอหลุดไปก็ไปไล่ตีนกป่าครับผมแต่ก็สู้เขาไม่ได้ตัวเองไม่ได้ผ่านการ บินเนาะตัวเองอยู่ในกรงเล็กๆความแข็งแกร่งความแข็งแรงก็ไม่ได้เท่าเขาตัวเองเป็นนกต่อ นะผมก็พ่ายแพ้เข้าไปก็ทีนี้ก็ ต่อก็ไม่เข้าครับผม พอต่อไม่เข้าก็ต้องตัดสินใจแทงกาว ใช้กาวใช้เป็นง่ามนะครับผมก็แทงเข้าที่หน้าอกก็ ตรงโดนปีกนะครับผมก็ได้ตัวเขาคืนมาปีกยังไม่ ปีกยังไม่ขึ้นเลยนะครับผมก็สู้นะครับผมพูดถึงเรื่องจิตใจของสิงห์คะนองเนาะก็ถือว่าจิตใจดีก็ต้องมารอดูช่วงนี้ครับผม อาการนี้อาการหนักนะครับหนักกว่า สองตัวสามตัวที่ผม รักษามานะฮะ คือแผลเขาใหญ่เนื่องจากแผลเขาใหญ่ผม ไปขูดเขา เป็นแผลวงกว้างเองผมไปแกะเขานะครับผมไปแกะแผลตรงที่เป็นสิว แกะแผลวงกว้างมันก็เลย ทำให้บวมทำให้ลุกลาม นะครับแล้วก็ พูดง่ายๆว่าอักเสบนะครับ ลาม บวม จนแผลโตและใหญ่นะครับผม อาการเขาก็ ยังไม่แข็งแรงดีนะฮะแต่ก็มีการไซขนไซขนนะครับผม แล้วก็ มี ขยับบ้างนะครับผม แต่ก็ไม่ได้ได้ซึมหงอยนะฮะเพียงแต่เขาไม่แข็งแรงเท่านั้นเอง นะครับก็โดดไปมาได้ กินอาหารเองก็ ยังไม่ ยังกินไม่เต็มที่นะครับผมเพราะฉะนั้น ผมจึง ได้ ช่วยป้อนนะครับผม เพื่อให้ร่างกายเขานั้นแข็งแรงนะครับผมผมก็ต้องป้อน อาหารเสริมอาหารเพิ่มนะครับผมแล้วก็ ส่วนเรื่องยาตอนนี้ไม่ได้ให้แล้วนะครับผมแผลเขาแห้งแล้ว ส่วนยาปฏิชีวนะผมให้แค่เป็นยาแก้อักเสบนะครับ ยาฆ่าเชื้ออะไรประมาณนี้นะครับผม นั่นแหละก็ อาการก็น่าจะประมาณนี้ครับผมผมให้เขามารับแดดตอนเช้าทุกวันแล้วนะครับผม เขาจะได้รับวิตามินรับแดดรับอะไรเผื่ออาการเขาจะแข็งแรงดีขึ้นนะครับ โอเคก็ประมาณนี้ครับผมยังอยู่ ผ่านไปสองสามอาทิตย์แล้วนะครับผมที่เป็นมาจะครบเดือนแล้วนะครับผม อาทิตย์ อาทิตย์ที่สามแผลเริ่มแห้งนะครับแผลเริ่มแห้งเริ่มจับเกล็ดนะครับผม ก็อีกสักอาทิตย์หนึ่งน่าจะแห้งสนิทแล้วอาจจะหลุด ถ้าหลุดออกมาก็ดูรอดูดวงตาเขานะครับผม ก็โอเคครับผมขอบพระคุณทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับผมช่วงนี้ก็ไม่ได้ไป ออกต่อคลิปออกต่อนกเขาให้พี่น้องได้รับชม ติดธุระติดงานนะครับผม ก็ขอบพระคุณทุกท่านครับผมแล้วก็เป็นกำลังใจให้พี่น้องชาวใต้ด้วยนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามและเป็นห่วงเป็นใยสิงห์คะนองโทรถามโทรไทย ให้สูตรต่างๆในการรักษาสิวมาให้คำแนะนำ ให้คำปรึกษาขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับเอาไว้เจอกันในคลิปวิดีโอหน้าครับผม ตอนนี้สิงห์คะนองก็จะอาบแดดแล้วล่ะครับ ขอบพระคุณครับ